สวัสดีครับคุณสัญญพงศ์ครับ
ครับวันนี้มีอะไรที่น่า
สวัสดี
ฮะเชิญฮะ
ขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของอ่าอาหารจานหลักทั่วๆไป ที่เราเจอกันมาอ่าเป็นระยะเวลาเป็นหลายสิบปีมานี้เนี่ยนะ พอรุ่นหลังๆอาจจะไม่รู้ว่าอาหารแต่ละชนิดจะแยกแยะตาม วัฒนธรรมของชาวจีนเนี่ย อะไรบ้าง คือยกตัวอย่างเช่น คุณสัญญพงศ์กินอาหารมาเยอะแยะเลยนะ บางทีอาจจะไม่รู้ว่าการแยกแยะ วัฒนธรรมของชาวจีนกวางตุ้ง ไหหลำ แข
ผสมผสานไปหมดแล้วเนี่ย
อ่าเนี่ยไม่มีใครรู้และอาจจะบางคนยังไม่รู้ว่าที่มาอ่าที่ไปเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้าง คุณสัญญพงศ์คงรู้แล้วว่า ข้าวมันไก่ตอนเนี่ย มันก็ต้องเป็นวัฒนธรรมของจีนไหหลำถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นข้าวมันไก่ตอนเนี่ยคุณไม่เจอไก่ตอนแล้วคุณเจอแต่ไก่เนื้อ
อ๋อครับครับ
ถ้าข้าวมันไก่ตอนสมัยก่อนเนี่ยคนไหหลำแท้ๆที่ทำกันเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นไก่ตอนจริงๆไหหลำเนี่ยยังมีของกินอีกชนิดหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกว่าขนมจีนเนี่ยเนื้อตุ๋น เป็นเส้นขนมจีนที่แบบขนมจีนเราเป๊ะๆแต่ว่าเส้นใหญ่กว่าประมาณสัก สามสี่เท่าตัว แต่แล้วก็กินจาก เนื้อตุ๋นแล้วเขามีหยอกกะปิลงไปนิดๆนี่ก็เป็นของ วัฒนธรรมของ ไหหลำ
ไหหลำฮะครับ
ขนมหวานที่กินกินกันอยู่ที่ที่ที่เรียกกันว่าโบ๊ะเกียโบ๊ะเกียเนี่ย
ไม่ค่อยได้มีแล้วนะช่วงนี้หายาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเขามีลักษณะเอาเป็นประยุกต์ก็เลยกลายเป็นมองแล้วมันมันไม่เด่นเท่าที่ควรคุณธัญพงศ์
ครับ ครับ
สมัยก่อนโบ๊ะเกียนี่ทำมาจากแป้งเนี่ยปั้นเอา
อ่า
ปั้นออกมาเป็นเม็ดคล้ายๆเอ่อเกี๊ยมอี แต่แล้วก็มาลวกแล้วก็กินกับอ่าน้ำเชื่อม ปัจจุบันนี้เนี่ย ก็มีการประยุกต์เอาไปเพิ่มเครื่องนะมีลูกบัวมีขนุนมีเฉาก๊วยก็เลย ในวงการก็เลยดูกันว่าไม่เด่นเท่าที่ควร นะ พูดถึงหมูแดงแล้วหมูแดงหมูแดงเนี่ยก็คือต้นตำรับของวัฒนธรรมของกวางตุ้ง กวางตุ้งเนี่ยทำหมูแดงแล้วก็เป็ดย่างได้ดีที่สุดและอร่อยที่สุด
อืม
นะถ้าว่าเวลากินเนี่ยอย่างเช่นบะหมี่หมูแดงเนี่ยนะ คุณจะเห็นว่า เขาไม่ได้ใส่ถั่วงอก เขาจะใช้ผัก กวางตุ้งลวกแทน นั่นหมายความว่าเดิมทีเนี่ยบะหมี่หมูแดงเนี่ยมันก็อยู่ในสายของวัฒนธรรมของ
ครับ
กวางตุ้ง
อืมใช่
ฮะโกยซีหมี่
อ่า
โกยซีหมี่นี่ก็เป็นอยู่ในสายของวัฒนธรรมของจีนกวางตุ้งเช่นกัน
อืม
นะฮะ
ก็จะมีตอนนี้ไม่ค่อยมีร้านอร่อยอร่อยเท่าไหร่นะ
ก็คุณสัญญาพงษ์ลองคิดดูว่าสมัยก่อนเนี่ย
อืม
คนกวางตุ้งแท้ๆเนี่ย
ฮะ
เขาทำของกินได้ค่อนข้าง พิถีพิถันและอร่อย
ครับ
ฉะนั้นเวลาผ่านไปคนยุคหลังๆเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยเขาจะไม่ยอมสืบทอด คือแต่ละแต่ละคนเนี่ยได้รับการศึกษาที่ยกระดับขึ้น ก็ไม่ค่อยยอม รับการสืบทอดการทำอาหาร ออกมาขายก็เห็นว่าอาจจะเห็นว่าพ่อแม่ทำมาเหนื่อยมากแล้ว ตัวเองก็คงอยากจะไปทำงานออฟฟิศแต่งตัวโก้โก้
อ๋อครับ โอเคโอเค
อย่างนี้ซะมากกว่า
ใช่ใช่
ฉะนั้นอาหารจีน อย่างเช่นตะกี้พูดถึงว่าเอ่อ ข้าวมันไก่ตอนเนี่ยเราไม่ได้เห็นแล้วเห็นแต่ข้าวมันไก่เนื้อ ก็เพราะรุ่นหลังๆก็ไม่ได้สืบทอดลูกหลานชาวไหหลำก็ไม่ได้สืบทอดมา
ครับ
นะ อีกสายหนึ่งคุณจะเห็นเนี่ยนะว่าเออ เป็นประจำเลยเขาเขียนอยู่หน้าร้านว่าก๋วยเตี๋ยวแคะ ฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เขามีเอ่อ เต้าหู้เต้าหู้ขาวนะแล้วก็เต้าหู้เหลืองอันนี้ไม่ผิด แต่คำนี้ผมสงสัยมาตั้งนานแล้ว พยายามไปคุยกับคนที่เป็นคนแค่อาวุโสว่าการออกเสียงเนี่ยออกเสียงไงถึงจะถูกต้อง ก็ได้ข้อมูลมาค่อนข้างที่จะ แน่นอนแล้วว่า มีคน คนจีนแขกเนี่ยยืนยันมาเลยว่าที่ข้างนอกมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขียนเขาว่า ก๋วยเตี๋ยวแคะ
ครับ
ที่เป็นสระแอคอควายสระอะ
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นคำกริยาอย่างเช่นแคะขนมครกแคะกระปุก เขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่นะ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะเขามีใส่รอเรือเข้าไปแทนถ้าคุณเห็นอยู่ริมถนน
อ่า
อันนั้นสระแอคอควายรอเรือสระอะอ่านว่าคนเล็ก
ครับ
แปลว่าคนตัวเตี้ยหรือแปลว่าเตี้ย
อ่า
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่อีกเหมือนกันผมว่าถามเขาว่าแล้วที่ถูกต้องจริงๆเนี่ย
เออเขาใช้อะไร
มันควรจะสะกดกันยังไงสระแอขอไข่สระอะ เขาจะอ่านว่าแขะ
อ๋อแขะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวแขะ
ฉะนั้นที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยนะต้องออกเสียงว่าจีนแขะ
ฮะ
แล้วถ้าจะเรียกก๋วยเตี๋ยว ที่ถูกต้องนี้ก็เรียกก๋วยเตี๋ยวแขะ คำนี้เนี่ยถึงจะออกเสียงถูกต้องในสังคมของเราเนี่ยออกเสียงที่เรียกจีนเนี่ย
ครับ
ผิดมาตั้งนานแล้ว
ก็
ทีนี้
ฮะ
ก็ผูกโยงไปหา คำว่าจีนแขกเนี่ยคุณเคยได้ยินสมาคมฮักกาไหม
ฮักกานี่แหละจีนแค่เนี่ยใช่แหละ
ทีนี้ถามว่าทำไมเขาถึงชื่อว่าสมาคมฮักกาและทำไมเราเรียกว่าจีนแขกนะ
ฮะ
คำว่าฮักกาเนี่ยเป็นภาษา จีนแขกแท้ๆเลยเขาจะออกเสียงว่า ฮักแก
ฮักแกฮะ
ฮักแกเนี่ย
ครับ ครับ
ความหมายถามคำว่าแปลว่าอะไร เขาบอกว่าฮักแกเนี่ยก็คือชุมชนชาวแขก
อืม
ฮะ ก็ก็มี อาหารหลากหลายที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้คุณเคยกินไหมเขาจะเป็น หมูสามชั้นเนี่ย นึ่งอยู่อยู่บนผักดองชนิดหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้นอร่อยมากเป็นของสไตล์ วัฒนธรรมชาวจีนแขกโดยตรงเลยและซึ่งคนแต้จิ๋วก็ชอบกินมากด้วย
ครับ
นะ คุณก็คุณก็จะพูดอีกเช่นกันว่าหากินลำบาก
ระวังระวัง
หากินลำบากก็ต้อง
ระวังไขมันในเลือดสูงด้วย
ก็ต้องค่อยๆค่อยๆเฟ้นหาข้อมูลนะว่าถ้าอันนี้เท่าที่ผมจำได้บริเวณสวนมะลิเนี่ยมีภัตตาคารที่ขายของเฉพาะ ของกินของชาวจีนแขกเนี่ย มียังมีขายอยู่พร้อมกับมี มี แพะตุ๋น
ครับ
แพะตุ๋นก็อยู่ในสไตล์ของสังคมชาวจีนแขกเช่นเดียวกันนะ
ครับผมอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าที่คุณกินมาตั้งนานแล้วเย็นตาโฟเนี่ยมีที่มาอย่างไง
เย็นตาโฟของพม่าป่ะ
เย็นตาโฟนี่ของชาวจีนฮกเกี้ยน
อะไร ครับ
ชาวจีนฮกเกี้ยนเนี่ยเรียกก๋วยเตี๋ยวชนิดนี้ไปถามไถ่จากคนฮกเกี้ยนมาว่าเขาออกเสียงว่ายันต้าฟู่
อ๋อฮะ
ต้าฟู่ก็คือเต้าหู้
ครับค่ะ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวที่ก็มีใส่เต้าหู้อยู่ในนั้นเนี่ยนะทีนี้เราก็มาออกเสียงว่า เย็นตาโฟ
ครับใช่
อ่า หลายต่อหลายอย่างในอาหารจีนที่ขายกันอยู่เนี่ยนะถ้าแยกแยะนี่ออกเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรม ก็มีความแตกต่างกันมีความอร่อยอร่อย ในรูปแบบของแต่ละคน
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยนะ เราถูก ถูกถูกสังคมของเราพัฒนาจน งงไปหมดเพี้ยนไปหมด ก๋วยเตี๋ยวหลอดแท้ๆของชาวกวางตุ้งที่เรากินกันที่ฮ่องกงถ้าพอจำได้
อืม
เขาเป็นแป้ง ม้วนเอ่อม้วนไส้เนี่ยจะมีเอ่อ
กุ้ง
แห้งสักสองสามตัวเท่านั้นเอง
ครับ
นะแล้วก็เหยาะเหยาะด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยเท่านั้นเองกินก็ค่อนข้างอร่อยนะติดอกติดใจกัน
โอเค
แต่พอมา ก๋วยเตี๋ยวหลอดข้ามมาถึงฝั่งเรานี่โอ้โห คุณรู้ไหมว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดของเราเนี่ยเพี้ยนไปชนิดสุดกูเลยมีใส่
สารพัด สารพัดไส้
ปกติข้างนอกเนี่ยเขาเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะฮะ
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ยังไม่น่าแปลกใจนะที่น่าแปลกใจที่สุดนะผมเห็นมาจากบริเวณคลองถมนะ สองฟากของคลองถมนี่นะขายก๋วยเตี๋ยวหลอดที่แปลกประหลาดที่สุด เขาเนี่ยอ่าทำก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบที่ว่าละมีถั่วงอกแล้วก็ใส่ซีอิ๊วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยใส่ทอดมันลงไปสักสามสี่ชิ้น
อืมอ่ะ
เสร็จแล้วก็ ใส่ไข่พะโล้ ลงไปสองซี่ ถ้าผมเคยเห็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดแปลกๆอย่างนี้ที่ที่นำมาพูดก็เพราะว่าผมก็ยืนดูว่ามีคนกินเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าไม่มีคนกินผมจะไม่สนใจเลยนะ
ครับครับ
มีคนกินนะ
ครับ
เอาละคุณคุณข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะของของคลองถมนะฟากที่ขายอของเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้หรือเรียกกันว่าฮาร์ดแวร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหลอดอีกเจ้าหนึ่งที่ขายอยู่ตรงหัวมุมนะ ใส่ขาหมู ตอนที่ว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดตักใส่จานเรียบร้อยเหยาะซีอิ๊วเรียบร้อยเขาก็หั่นขาหมู โปะอยู่ตรงหน้าก๋วยเตี๋ยวหลอด แต่แล้วก็มีคนกินกันพอกินกันอยู่พอสมควร
เอาเลยครับประยุกต์ไป
นี่นี่ก็ดูแล้วก็แปลกประหลาด
ครับ โอเคครับผม
นะ ก็มีอะไรดีๆก็จะไปเฟ้นหามาคุยกันนะ
โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับคุณซาประสิทธิ์คุณครับ
อ่าครับครับ